สวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับ จะเป็นไลค์อีโมจินะครับที่จะทำการเพิ่มนะผมจะมาทำการเพิ่มโพสต์นี้นะครับ มีจาก 78 นะครับให้ทุกคนจำไว้เลยทำยังไงที่จะเพิ่มนะครับ ก็มาดูผมได้เลยอย่างแรกให้ทุกคนนะครับ เปิด Google แล้วพิมพ์ไปเลยว่า KMM-TH นะครับ แบบนี้นะ เว็บไซต์ใช้งานจะอยู่อันแรกนะครับให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปได้เลย พอกดคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าใครมีดีแล้วแบบผมนะครับ ให้ทำการลงชื่อก็ใช้งานได้เลยนั่นเองแต่ถ้าใครยังไม่มีนะครับ สมัครสมาชิกอยู่ด้านนี้เลยนะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านนิยารหัสผ่านนะครับทำการกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับ ทั้ง 4 อย่างนี้อีเมลนั้นก็มั่วได้นะครับ ชื่อผู้ใช้ก็มั่วได้ แต่ขอให้เราจดไว้ด้วยนะครับ เราจะได้จำได้นั่นเองนะครับเนาะในแต่ละอย่างเนาะก็จดไว้ด้วยนะครับเมื่อทำการกรอกแล้วนะครับทำการติ๊ก2ช่องนี้จึงทำการสมัครสมาชิกได้เลยนะครับเมื่อทุกท่านสมัครแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงชื่อก็ใช้งานกันให้ดูนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันหมวดหมู่เป็น Facebook YouTube TikTok และเป็น Instagram หรือว่า IG นะครับเนาะจะเป็น 4 แพลตฟอร์มหลักๆนะครับที่มีบริการให้นะครับ แล้วก็จะเป็นคนเล่นทั่วโลกด้วยนะครับ 4 บริการแพลตฟอร์มตัวนี้ แล้วก็มีแพลตฟอร์มตัวอื่นอีกนะครับเนาะด้านล่างสุดถ้าใครสนใจเพิ่มอะไรก็เลื่อนลงมาล่างสุดนะครับ ก็จะมีแพลตฟอร์มตัวอื่นด้วยนั่นเอง ก็เดี๋ยวผมจะมาในหัวข้อของ Facebook นะครับ ก็สามารถกดไปที่ด้านบนได้นะ ตรงหมวดหมู่ก็จะเป็นของ Facebook ล้วนนะครับ ก็จะเป็นเพิ่มต่างๆเลย เพิ่มยอดไลค์เพิ่มโพสต์นะครับ เพิ่มไลค์อิโมจินะครับ คนถูกใจคอมเมนต์อะไรมีหมดนะครับ ทุกคนสามารถเลื่อนดูได้เลยนะ แต่ละหัวข้อนะครับ แล้วผมก็จะมาหาคำว่าไลค์โพสต์อิโมจิตัวนี้ แล้วดูตรงบริการ บริการทุกคนเลือกเลยนะ เดี๋ยวผมจะเลือกหน้าร้องไห้นะครับ ก็จะมีหน้าต่างๆ จะมีแบบแถมกับไม่แถมนะครับ ทุกคนสามารถเลือกได้ ผมก็จะเลือกเป็นหน้าร้องไห้ตัวนี้นะครับ แล้วดูหมายเหตุนะครับ ให้ทุกคนทำการอ่านหมายเหตุตรงนี้กันก่อนนะ เผื่อเราทำอะไรผิดพลาดไปนะครับ เราก็สามารถแก้ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะมาเจอหัวข้อลิงก์นะครับ อันนี้ก็คือลิงก์โพสต์นะ ผมจะกดไปที่วันที่และเวลาของโพสต์นะครับ ปรับโพสต์ของท่านเป็นสาธารณะกันก่อนนะครับ จึงทำการ Copy ลิงก์ด้านบนนะครับ และทำการวาง แล้วเจอหัวข้อปริมาณ อันนี้คือปริมาณยอดไลค์เนาะ อีโมจินะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่ม ขั้นต่ำของทางเว็บจะอยู่ที่ 50 นะครับ ผมก็ปรับให้ 50 นะ พอเข้าบริการขึ้นมาทุกคนนะครับ กดสั่งซื้อไปเลย ระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับ ว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับเพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดไลค์เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ง่ายๆเลยมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนเองเมื่อกี้ยอดไลค์ที่ผมให้ดูนะครับ มีหน้าร้องไห้อยู่ 78 นะถ้าใครสนใจนะครับ ปั๊มไลค์ง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างมาเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้เลยในวันที่ทำการรอยอดไลค์ขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะ จะมีประวัติการสั่งซื้อบอกด้วยนะครับ เลขออเดอร์นี้นะครับ คือเลขออเดอร์ล่าสุดนั่นเองนะครับ ที่เรา ทำการสั่งซื้อไปเนาะ ก็วันที่และเวลาก็บอกเราหมดเลยนะครับ ในหัวข้อนี้จะบอกเราหมดทุกอย่างเลยนะครับ ที่เราสั่งซื้อไปแต่เลขออเดอร์ตัวนี้สามารถแจ้งแอดมินได้เลยนะครับ ถ้ายอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ เพียงแค่กรอกไปเนาะ แล้วก็แจ้งเขานะครับ แล้วหัวข้อต่อไปแล้วก็มีหัวข้อเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่ 5 ช่องทางหลักๆเลยนะครับ จะเป็นสแกน QR Code นะครับอั่งเปา Wallet นะครับ Crypto Perfect Money แล้วก็ True Money Wallet นั่นเองนะครับถ้าใครนะครับสนใจและสะดวกทางไหนนะครับ ก็สามารถเลือกช่องทางการเติมเงินได้เลยนะครับแล้วก็จะมีแบบเป็นสแกนแนบสลิปนะครับ ทุกธนาคารเนาะเราสามารถเอาสลิปนะครับมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยันไปเลยหรือว่าถ้าใครยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองอ่านหัวข้อตรงกลางกันดูนะครับคำแนะนำตรงกลางเนาะในแต่ละช่องทางก็จะมีบอกกันอยู่เลยนะครับแล้วก็หัวข้อต่อไปกันดีกว่านะครับ จะเป็นตัวช่วยเหลือนะครับ ตัวช่วยเหลือตัวนี้นะครับก็คือ ให้เราเลือกนะครับ หัวเรื่องเนาะว่าเราต้องมาทำการเรื่องอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อนะครับ เรื่องของการชำระเงินหรือว่าเรื่องอื่นๆนะครับ ก็สามารถแจ้งเขาได้เลย ถ้าเป็นเรื่องของคำสั่งซื้อก็ง่าย ๆเลยนะครับ เลขออเดอร์นะครับที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับ เราสามารถก๊อปมาแล้วก็วางตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็เลือกหัวข้อคำร้องขอนะครับว่าทุกท่านต้องการร้องขอแบบใดนะ ก็จะเป็น สั่งซื้อของฉันไม่เสร็จสมบูรณ์ เกิดปัญหาอะไรขึ้นประมาณนี้เนาะแล้วก็ขอเร่งหน่อยนะ ก็คืออันนี้ก็คือขอเร่งเนาะแล้วก็สามารถยกเลิกคำสั่งซื้อได้นะครับ ก็ลองเลือกกันดูนะครับว่าแบบไหนนะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความไปตรงนี้ต่อได้เลยแล้วกดส่งตั๋วไปนะ เดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลให้ทุกท่านนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับอยากต้องการที่จะติดต่อกันไวๆนะครับ หรือว่าอยากให้แอดมินเร่งไวๆเลยก็มานี่เลยนะครับ ขวาล่างจะเป็นทางไลน์เนาะสามารถติดต่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นแอดมินทางไลน์ทางโดยตรงเลยนะครับ ก็จะติดต่อทางไลน์โดยตรง ก็จะ 24 ชั่วโมงนะครับเขาจะบริการ 24 ชั่วโมงเลย สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับทางไลน์เนาะแล้วก็ไปหัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะ ลิงก์ของเรานะครับก็ไปแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ คนที่อยากจะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนานานะครับ เราก็ลิงก์ของเราเนี่ยแหละส่งไปให้เขานะครับ ถ้าเขาเติมเงินผ่านลิงก์เรา เราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ 5%นะครับ หรือว่าค่าแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับ ก็หมดแล้วนะครับในแต่ละหัวข้อนะครับผมขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับเอาละครับตอนนี้ยอดไลค์โพสต์อิโมจิก็ได้ทำการเพิ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็น 118 เนาะก็ยังจะมีขาดอยู่นะครับ เดี๋ยวไปก็จะเติมไม่เต็มนั่นเองเนาะก็รอได้นะครับไม่เป็นไรถ้าใครนะครับสนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะครับปั๊มไลค์ปั๊มอะไรต่างๆนะครับหรือว่าปั๊มผู้ติดตามโปรไฟล์หรือปั๊มอะไรต่างๆก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้ก็ได้เลย ก็มีหมวดหมู่ให้เลือกใช้เยอะแยะมากมายนะครับลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้สำหรับการใช้งานเว็บไซต์นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับ สวัสดีครับ